สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ หรือว่าครูกุ๊กไก่นะคะ วันนี้กุ๊กจะมีท่าโยคะนะคะ ที่ต้องถูกใจ คุณผู้หญิงแน่ๆเลยนะคะ ก็คือโยคะสำหรับช่วยให้ผิวพรรณหน้าตาเราผ่องใสมากขึ้น จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ทำแล้วใสเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคนการทานอาหารการนอนด้วยการใช้ชีวิตประจำวันด้วย ซึ่งในท่าโยคะหลายๆท่านอกจากจะได้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ยืดกล้ามเนื้อแล้วอะค่ะ ยังช่วยในเรื่องให้ใบหน้าเราผ่องใส เรียนแล้วทำไมเรารู้สึกว่าครูหน้าเด็กจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผิวดีนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างเลยนะคะ อย่างโยคะเนี่ยก็จะช่วยกุ๊กได้มากเลย เพราะกุ๊กฝึกโยคะมาก็นานแล้วนะคะ สิบห้า ปีนะคะ ค่ะ นอกจากโยคะแล้วกุ๊กก็ยังมีตัวช่วยอื่นด้วยค่ะ ที่ช่วยให้หน้ากุ๊กใสด้วยนะคะ อันนี้เลยเป็นเซรั่มนะคะ Koey Nigella นะคะ เป็นเซรั่มที่ไว้ทาตอนกลางคืน จะบอกเลยว่ากุ๊กเนี่ยเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าไม่ทำอะไรเลยนะคะ ไม่ทาอะไรเลย เพราะว่าตอนเด็กๆรู้สึกว่าพอเวลาทาอะไรไปแล้วสิวจะขึ้น ก็เลยไม่ทาอะไรอีกเลยนะคะ ก็แค่ล้างหน้าอย่างเดียว ส่วนตัวกุ๊กเนี่ยจะชอบทำกิจกรรมข้างนอกนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ไปแข่งกีฬาอย่างเงี้ยค่ะ หน้าจะดำกลับมาทุกครั้งเลย แต่พอกุ๊กมีตัวเนี้ยค่ะ ใช้ทาตอนคืนนะคะ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ หน้ากุ๊กก็จะค่อยๆดีขึ้น ไม่คล้ำเหมือนตอนแรกๆนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้สิวไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่ากุ๊กลองแล้ว มีสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเขาใช้เทคโนโลยีจากเยอรมันเลย ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปดูได้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวกูจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ค่ะ ขวดก็กระทัดรัดมาก ลองให้ Koey Nigella นะคะ เป็นทางเลือกให้กับทุกๆคนค่ะ มาเดี๋ยวเรามาฝึกโยคะกันนะคะ สามท่า เดี๋ยวเราไปดูท่าที่หนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ คือท่า downward facing dog นะคะ ก็ที่รู้จักกันดีก็คือจะช่วยในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อ ข้อเท้าน่องแล้วก็เอ็นร้อยหวาย นอกจากจะช่วยยืดข้อเท้าแล้วนะคะ ยังช่วยให้ใบหน้าเราผ่องใสมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำ downward facing dog เนี่ย เราจะก้มหน้านะคะ พอเราก้มหน้าเนี่ย เราก็มันก็จะช่วยในเรื่องระบบการไหลเวียนของเลือด ทำให้หน้าเราใสขึ้นนะคะ ทำให้เลือดลมดีค่ะ มาลองเลยนะคะ วางมือลงที่พื้น ขยับเข่าให้กว้างประมาณสะโพกนะคะ กระดกปลายเท้าสองข้างขึ้น แล้วก็แบมือเล็กน้อยแบบนี้หลังตรง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ให้ยกเข่าขึ้นมาแล้วกดส้นเท้าลงมากที่สุด
คนที่ตึงอาจจะกดส้นเท้าลงไม่ได้ อาจจะอยู่ได้แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เอาเท่านี้เลย กดหัวไหล่หรือสะบักของเราลงไป มันจะเหมือนเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ เหมือนภูเขา ก้นจะสูง ศีรษะจะต่ำค่ะ ถ้าได้ค่อยๆกดส้นเท้าลงอีกนิดนึง ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไร ค้างไว้ประมาณ แปด ลมหายใจ แต่ถ้าไม่ไหวแบ่งครึ่งได้เลย คือค้าง สี่ ลมหายใจ แล้วก็คลายท่า แล้วก็มาทำอีก สี่ ลมหายใจก็ได้ค่ะ อ่ะ ค้างไว้อีก สี่ นะ สี่ กระจายน้ำหนักที่ฝ่ามือดีๆนะคะ ใครรู้สึกมึนศีรษะหน้ามืดขณะทำให้นั่งพักได้เลย สำหรับคนใหม่ๆอาจจะเกิดได้นะคะ ไม่ต้องกังวล ร่างกายจะค่อยๆปรับ สอง หนึ่ง และก็คลายนะคะ วางเข่าลง อ่ะ วางปลายเท้าลงเลยค่ะ แล้วกลับมานั่งนะคะ เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยค่ะ และคลายนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูท่าที่สองกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปท่าที่สองนะคะ เป็นท่ากระต่าย ท่านี้จะมีข้อห้ามนิดนึงสำหรับคนที่มีปัญหากระดูกคอนะคะ ก็ไม่ต้องทำนะคะ อาจจะเลี่ยงไปเลยเนาะ ทำแค่ท่าแรกนะคะ แล้วก็ทำท่าที่สามค่ะ ให้เรานั่งบนส้นเท้าก่อนนะ ค่ะ เริ่มจากเอามือแตะตรงข้อเท้าตรงนี้นะคะ โค้งหลัง ก้มหน้า กดค้างให้ใกล้กับอกของเราค่ะ มากที่สุด ถ้าแมทแข็งให้เอาผ้าขนหนูรองก่อนนะ เพราะเราจะเอาศีรษะตั้งกับพื้น มีกิ๊บมีโบอะไรตรงนี้ให้เอาออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันติดค่ะ จากนั้นก้มลงเอาศีรษะวางแบบนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยทำดูกุ๊กทำก่อนก็ได้นะ ค่ะ ถ้ากลัวล้มเอามือไปวางไว้ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นหายใจลึกออกยาวให้ยกก้นของเราขึ้นมา ศีรษะจะวางที่พื้นเลยค่ะ พอเรายกก้นขึ้นมาปุ๊บ ตำแหน่งของศีรษะเนี่ยจะเลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงตรงกลางกระหม่อมด้านบนนะคะ ค่ะ พอรู้สึกตึงแล้วให้ค้างไว้ เอาเท่าที่ได้นะ ค้างไว้ประมาณแปดลมหายใจ ถ้าไม่ไหวแบ่งครึ่งได้เลยค่ะ ค่ะ เหลืออีกสี่ลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆวางสะโพกลงตำแหน่งเดิม เอาหน้าผากวางพื้น หงายมือไว้ข้างปลายเท้านะคะ พักแป๊บหนึ่งนะ เรายังไม่ยกตัวขึ้นมานั่งเลย เพราะว่าเราจะให้ระบบของเลือดเนี่ยปรับก่อนนะคะ เพราะเราตั้งศีรษะมานานนะ บางทียกขึ้นเลยอาจจะทำให้เรามึนหรือหน้ามืด ค่ะ จากนั้นยกตัวขึ้นมานั่งบนส้นเท้าเหมือนเดิม ปล่อยมือวางข้างๆ แล้วแหงนหน้าขึ้น ค่ะ แล้วกลับมาคลาย ค่ะ ท่านี้นะคะ นอกจากจะได้ยืดกล้ามเนื้อแล้วนะคะ ยืดกล้ามเนื้อด้านหลังต้นคอแล้วนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องของความสวยงาม ก็คือช่วยให้ใบหน้าเราผ่องใสนะ แล้วก็ช่วยในเรื่องผมหงอกก่อนวัย แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ การทานอาหารการนอนด้วยอย่างที่กูบอกนะคะ ไม่ใช่ตั้งแล้วผมไม่หงอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแล้วแบบหน้าใสเลยปิ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ย ตีนกาหายอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่าที่สามกันเลยค่ะ ค่ะ ในท่าที่สามนะคะ เป็นท่า forward fold นะคะ ค่ะ ให้เรายืนขากว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกแบบนี้นะคะ หาด้านข้างก็ลักษณะนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ยกมือขึ้นด้านบน หายใจเข้า หายใจออกให้ก้มลง พับลำตัวลงอะค่ะ ให้ตึงที่กล้ามเนื้อด้านหลังทั้งหมดนะคะ มือนะคะ ถ้าอยู่ตรงน่องก็จับตรงน่อง อยู่ตรงข้อเท้าก็จับข้อเท้านะคะ อยู่ที่พื้นก็วางที่พื้นได้เลยแบบนี้นะคะ เอาเท่าที่เราไหว เก็บศีรษะนะคะ ก้มลง มองผ่านขามองไปทางด้านหลังค่ะ เหยียดขาให้ตรงเลยนะคะ ผ่อนคลาย หายใจลึกและก็ออกยาวๆ ค้างไว้แปดลมหายใจ ถ้าไม่ไหวค่อยๆคลายนะคะ โดยการโค้งหลังขึ้นมายืนก่อน แล้วค่อยลงใหม่ ใครไหวทำตามกุ๊กเลยค่ะ ใครหน้ามืดนะ พักเลยนะคะ อีกสี่ลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆขึ้น เวลาขึ้นโค้งหลังขึ้นมา และก็คลาย ค่ะ ท่านี้นะคะ นอกจากจะยืดจะได้ยืดกล้ามเนื้อด้านหลังทั้งหมดแล้ว ก็ยังช่วยในเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ อ่า ทำแล้วหน้าแดงเลยนะคะ อ่า ไม่ใช่เนาะ ก้มนานนะคะ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะจากสามท่าที่กุ๊กแนะนำไป ลองนำไปฝึกดูนะคะ อาจจะทำควบคู่กับการทาเซรั่มตัวนี้นะคะ เซรั่มตัวนี้ค่ะจะมีขนาด สอง ขนาดนะคะ เป็น สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็ สามสิบ มิลลิลิตร ด้วย อย่างอันนี้ค่ะ ขนาด สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ก็จะกระทัดรัด สามารถพกพาสะดวกค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย แล้วเจอกับกุ๊กใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย